ข้อนี้ไม่ต้องหาคอรนอนะไม่ต้องหากกนด้วยนะครับ
ไม่มี
ไม่ต้องหาคอรนอไม่ต้องหากกนนะไม่ต้องหาเลยเลยนะครับหาได้คำตอบเดียวพอนะครับ
พ่อไม่มีบวกลบ
อะไรนะจ๊ะ
มันไม่มีบวกลบค่ะ
ทำไมไม่มีหัวอ่ะถูกต้อง แต่ก่อนหน้านี้ครับมันคืออะไรครับมันคือเศษ อะไรครับเศษคละให้ทำเป็นเศษเกินแบบเธอก่อนครับทำไงครับตัวแรกครับ ไปไข่มุกตัวแรกทำอะไร
4 คูณ
เธอชื่อไข่มุกเหรอครับไข่มุกทำไมจ๊ะ
ไม่ใช่ไข่ปลาค่ะ
เอ้าไม่ได้กินข้าวนะจ๊ะไม่รีบเนี่ย
โอ้มันตอบ 1
4 คูณ
4 คูณ
คูณ
1ได้แล้วจ๊ะ
1 4
ได้4ทำอะไรกับ1ข้างบนจ๊ะ
บวกค่ะ
บวกกันได้เท่าไหร่ครับ
5
นี่5ส่วนอะไรครับ
5 ส่วน 4
5ส่วน 4ฮะตามด้วยเครื่องหมายอะไร
คูณ
ตามด้วยเครื่องหมายอะไร
คลิปอยู่อย่าเพิ่ง
ไม่เป็นไรหิวข้าวแล้ว
หนูก็หิวเหมือนกัน
เอ้าเฮ้ย
เองอ่ะ
ได้แค่นี้เหรอ อ่ะมาว่านักเรียนทำเป็นเศษเกินแล้วครับตามด้วยเลขอะไรจ๊ะ
8
8ส่วนอะไรครับ
ส่วน 27 หาร5ส่วน24
หาอะไรครับ เก่งมากเลยฮะ
ครูเต้นไปด้วยทำไปด้วย
ต่อไป
5ส่วน 4 5ส่วน4คูณวงเล็บ
5ส่วนอะไรนะ วงเล็บอะไร
8
8ส่วนอะไร
8ส่วน27
วิวเป็นหารเป็น
คูณ
คูณ
กับเศษเป็น
ส่วน
ส่วน
ข้างบนจะเป็นเท่าไหร่แล้ววะ
24
24 ส่วน 5ครับ
24ส่วน 5
มาเหมือนนักเลงอะ
ตัดทอนได้เปล่า
เดี๋ยวดูก่อน
ตัดทอนได้เปล่า
ไม่ได้
เอาอะไรตัด ห้องมาเด้
4 4 4 2 8 4 3 4 2
เอาอะไรตัดเอาอะไรตัดเร็วๆดิ
2 2 2โอ้ยพลอยแม่สามไหมอ่ะ
แม่
เฮ้ย
2 2 4
มันเกะกะถอดเล็บแม่งเลย
แม่สามครับ
5 ส่วนอะไร
5ส่วน
5ส่วน 4คูณอะไร
แม่สาม
คูณ 8
ถอดเล็บแล้วถอดเล็บแล้ว
8
8ส่วนอะไร
8ส่วน27 คูณ
คูณอะไร
5 24
24ส่วนอะไรอะ
24 24ส่วน5
เฮ้ยเหมือนกันปะ
ไม่เหมือน
ตัดหาตัดหาหมดไป1ตัวเอ้ยได้1 1ตัวแล้ว4อะไร4 1 4 4 2 8
ความครับแม่สามตัดทอนได้ครับ
แม่สามตัดถอนตัดใครล่ะ
ตัด 6กับ 24 ครับ
ตัด 9 4 4 6 24 ครับ 4 4 6 24
อันนี้ได้ 9อันนี้ได้ 3 3 28ไหมอ่ะ
4 1 4 4 2 8 4 3 2 1
เหลืออะไรเหลืออะไรข้างบนเหลืออะไรข้างบนเหลืออะไร
1
1คูณอะไรอะ
1คูณ2 คูณ 8
คูณอะไรอีก ข้างล่างเหลืออะไร
เหลือ
1 คูณ 9
9กับ 1
9คูณอะไร
คูณ 1
คูณอะไรอีก
1
8 2 16
16 16 16ส่วนเศษ
16ส่วนอะไรอะ
16ส่วน9
16ส่วน 9ทำเป็นเศษคละได้อะไร
1
เศษได้1 1ส่วนอะไร
ส่วน1ส่วน6
เฮ้ยถามส่วนไม่ได้ถามเศษ
อ้าวเหรอส่วน 9
ส่วนอะไร ส่วน9เศษอะไร
เศษ6
เศษ7ไหมแก คำตอบข้อนี้เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อเย็น
ที่เหลือฝากด้วยความรักและคิดถึงนะครับ
ข้อ5สวัสดี
อ้าวลาคลิปเร็วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไปกินข้าวครับ